พิธีกรกิติมศักดิ์ครับ
ชีวิต
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับพิธีกรผู้กิติมศักดิ์
อันนี้ถ้าเปรียบเขายักษ์วัดโพ
วัดโพ
อันนี้ยักษ์วัดแก้ง ก็ดูครับดูลักษณะว่าแก้งกับมือกัน เอาวันนี้ครับภูมิใจนะเดวิดนะภูมิใจมากวันนี้ซึ่งพวกเราชาวขอนแก่นนะครับซึ่งงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลงานกับคุณเสียงแคนและโทนเหนียววันนี้ เป็นวันแรกนะครับอย่างนี้เดวิดอยากจะให้เดวิดนั้นนะครับวันนี้พวกเรามาทั้งหมด มีกี่คน เขยหลากสี อยากให้เดวิดเชิญนะครับสำหรับผู้ที่เข้าทำการแข่งขันขึ้นบนเวที
ครับ At this time we would like to invite the competitors, each one of you, up to the stage.
เชิญครับ
My name is Kim Sang. เข้าเรียนสวัสดีครับ
Thank you.
สวัสดีค่ะฉันอรัญญรัตน์พิมโยค่ะ
อรัญญาพินโยครับผู้ชีวิตนะครับ
สวัสดีครับ My name is James and I am from England.
จากประเทศอังกฤษนะครับ
หวานก้าวศิลาค่ะมาจากโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกค่ะ
อันนี้นะครับสวนสนุกนะครับ
Mr. Danny Singleton from England, teacher วัดกลาง
วัดกลางนะครับมาจากครับโรงเรียนวัดกลางครับของที่วัดกลางนะครับ
ปัญญาสวัสดิ์มูลค่ะจากโรงพยาบาลตามสูงค่ะ
จากซัมสูงนะครับ
ผมชื่อซิมา
ชื่อสมชาย
ผมอยู่เคยแท้
นนสัง มาจากนนสัง
นนสัง
อุบลรัตน์
โอ้นนสังอุบลรัตน์นะครับ
กินยังคือโตใหญ่แท้จ้า
ผมคนชาวนา
โอ้ชาวนา พี่โต
กินยังคือโตใหญ่แท้จ้า
ผมคนอีสานกินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียว
อีสานจังได้นากับบ่คือแหม่
คนอีสานบ้านหาเป็นบ่
สวัสดีค่ะผ่องเพ็ญแอบคำสันมาจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
My name is
ตอนนี้นะครับพี่น้องเรากำลังดู มีการคว้างสากนะ ตอนนั้นเสร็จครับเราไปเปลี่ยนท่านว่า
Action.
เอามาดิ ฝรั่งบางคนใส่ผมมันกระปุกแล้ว เดวิดเดินดูเดินดู เดินด้านหลังดูด้านหลังดู อย่าลืมอย่าลืมประแดกประแดก เอา ห้ามบักพัวคนอุบลนะ มาดูนะครับมาดู ตามเสร็จให้ยืนครับตามเสร็จให้กินก่อนนะครับกินก่อน
We'll make the khao chi, the grilled sticky rice, 3 sticks, 3 cakes.
เดี๋ยวรอฟังสัญญาณนกหวีด
Wait for the whistle to blow.
แล้ว
ยัง
ฟังเซนกหวีดนะครับ ให้ได้ยินสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับเริ่มยกข้าวเหนียวแล้ว
เออ
เพชรพันแล้ว
จ้า จ้า
พยาบาลนะครับพยาบาลนะครับหลังเวทีนะครับมีมีดบาดมือฝรั่งนะครับ
เผลอๆอาจจะมีคะแนนเต้นสวยด้วย
โอ้นี่ปั้นปลาลูกชิ้นไปเลยนี่
ไม้อะไม้อยู่ไหนไม้อะ ใส่ไม้ด้วยนะฮะ ใส่ไม้ด้วย
ไม่แน่นะครับภรรยาห้ามหยิบนะให้บอกได้อย่างเดียว
เกลือเกลือเกลือ หวยแกยังหวยแกยังหวยเกลือยัง
10 minutes left. 10 minutes left. 10 more minutes.
ท่านผู้ชมผมขโมยสปีดอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
8 more minutes. 8 more minutes.
แทนที่ภรรยาจะพาผัวทำภรรยาพาผัวเต้นมาดิแม่
If khao chi is burnt, no good. Don't let the khao chi burn.
Let's go, let's go. Make sure your khao chi don't burn. Make sure it's cooked also. เดวิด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  อีก5 นาที5 นาที
5 more minutes.
เจ้าหน้าที่ที่ถือถาดหมายเลขกรุณาเตรียมประกบนะครับเจ้าหน้าที่ที่ถือถาดหมายเลขต่างๆกรุณาเตรียมประกบกรมคมนาคมดรหมดเวลา
Time is
ขอเสียง